นะครับเพื่อนวีวีนะครับ อีก 5 นาทีทันบอก อีก 5 นาที 4 ล้านดวงใจ กับ 9 ล้านไลค์นะครับขอบคุณครับ ร้อนนะครับวันนี้ฝนไม่ตก มันไม่มีแดดนะครับแดดรำไรแต่ว่ามันร้อนอบอ้าว เอาไล่ให้ไล่รวดยังบ่มืดดอกสัน ถึงโมงแล้ว 5:30 5:30แล้วนะ เพื่อนวีวีกับหัวรอมาบัดนี้เอาจนมืดพุ่นบ่ได้นะ เอาจนมืดรถบ่ซั่น5 ล้านดวงใจกับ 9 ล้านไลค์นะ ขอบคุณครับนะครับมาฟังเสียงนกนะ เสียงนกกระเตเตเวต นกกระเตเตเวต โบราณว่า นกกระเตเตเวต จะเอาอะไรนะ จะนอนเอาหัว หนุนไม้แล้วก็เอาขาชี้ขึ้นฟ้าจริงหรือเปล่านะครับ พนะ 4 ล้าน คันไม่ยานอยู่คนเดียวมืดๆว่าซั่น โอ้ยบ่ย้านแล้วอยู่คนเดียว มืดๆ ปัน ไลฟ์ปันเก็บชั่วโมง ผู้ใดมาเนาะคนนี้เนาะ ใช่น้องวิวีน้องจูไม่ค่อยมีเวลาขึ้นไลฟ์ต้องทำไฮไลท์เยอะๆขอบคุณครับนะพี่จิพรขอบคุณครับนะ ทำไฮไลท์เยอะๆแต่ว่าคลิปก็ ถ่ายอยู่นะครับถ่าย แต่ไม่ค่อยมีเวลา เอาตัด <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาตัดส่วนเกินออกนะ ตัดส่วนเกินแล้วก็ตัด หรือว่าเพิ่มเสียงนะครับบางทีก็ถ่ายแต่ว่าเสียงไม่ได้บรรยายนะ ไม่ได้บรรยายต้องเอามาบรรยายทีหลัง ก็ต้องใช้เวลาบรรยายนะ ใช่ครับพี่จีพรนะครับจาก <coughs> น้องดาวกระดาษนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนวิวีนะครับ พี่จีพรนะครับ พี่คิมมี่ น้องโดม พี่หนึ่งกัญญาชาแนลนะครับ แล้วก็ผู้ใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ เจ้าบ้านกับความจำสั้นลุงรวยลุงรวยขอบคุณครับนะครับลุงรวยไปหรือยังเนาะ กับพี่ NAP นะครับ NAP น่าจะจับไปแล้วนะครับ N ตาปิดขึ้นนานๆหน่อยสิสัน แม่นบ่ ขึ้นโดนๆเหรอ ขึ้นโดนๆตาถึงจะเปิดเหรอ5 ล้านดวงใจ มีเคยมีกำลัง <laughs> มีแต่กำลังใจล้วนๆ ให้มีกำลังลมนะครับ พี่คิมมี่ไปเชียงใหม่แล้วหรือสัน ผู้ใดเนาะอยู่เชียงใหม่ ไปบึงกัน <laughs> ไปบึงกันไปหาลุงไล <laughs> ลุงไลก็ขึ้นไลเด้อ เชียงใหม่ผู้ใดเนาะเชียงใหม่ ลัดไปทั่วบัดนี้ <laughs>